อาหวังใจเกินร้อยครับ งานสบายสบาย อาหวังครับ เจ้าคุ้มมาสูสี่เจ็ดครับ ออดหางานแล้วพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ดีก็ทักมาครับ ทีมงานของไปดัง ขอบคุณอย่างสูงพี่น้องผู้ใช้บริการครับ
ไปไปไป ดับแล้วถอยถอยรถดับแล้ว ถอยถอย
คนบ่คล่องเนาะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรถคันนี้ออกก่อน
เฮ้ย รถบ่ได้ติดเครื่องหลายมือครับเทรลเลอร์ แบตบ่มีครับ ใส่เกียร์หนึ่งรถใส่เกียร์หนึ่ง ลงมากก็จะได้อยู่เทรลเลอร์อีกแล้วบัดนี้ มันบ่เป็นก็บ่เป็นอีหลีเด้ เออเฮ็ดได้พ่อผู้ใหญ่ เออ เอา <laughs> ติดเครื่องมาแล้วบ่ต้องให้ดับดอก เออ ออกจากงานแล้วเตรียมลุยเลยครับ มามาไผเสียวแถวแรกเอาเลย ขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ใช้บริการนะครับขอบคุณพี่น้องผู้เปิดเบิ้งครับมีความสุขความเจริญนะครับ